รีบกอบโกยอากาศหนาวเย็นในช่วงจังหวะต้นปีนี้เลยนะคะ ต้องบอกว่าแนวโน้มของสถานการณ์ตั้งแต่วันที่ 11 ถึง 12 มกราคมนี้นะคะ ยังคงหนาวเย็นต่อเนื่องรวมถึงกรุงเทพมหานครนะคะ ยังคงมีอากาศเย็น แต่หลายพื้นที่ถ้าเกิดว่าขึ้นไปบริเวณพื้นที่ทางด้านของภาคเหนือภาคอีสานนะคะ อุณหภูมิเลขตัวเดียว อย่างเช่นจังหวัดเลย 8 องศาเซลเซียส นครพนม 10 องศาเซลเซียสนะคะ แต่หลังจากนั้นวันที่ 13 ถึง 15 อุณหภูมิจะสูงขึ้นราวๆ 1-2 องศาเซลเซียสนะคะ แม้อุณหภูมิจะสูงขึ้น แต่บางพื้นที่ยังคงหนาวเย็น ส่วนภาคใต้ระยะนี้ยังคงเบาใจค่ะ ไม่มีฝนตกหนักมีเพียงฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นค่ะ ถ้าหากว่าใครที่อยากจะไปชมแม่คะนิ้งหรือเหมยขาบบริเวณตอนบนของประเทศไทยนะคะ ก็สามารถไปกันได้บริเวณยอดดอยยอดภู มีเหมยขาบให้เห็นค่ะ เป็นน้ำค้างแข็งนะคะ หรือว่าแม่คะนิ้งที่แล้วแต่ภูมิภาคจะเรียกกันค่ะ ก็รักษาสุขภาพเอาไว้ด้วยนะคะ เนื่องจากว่าในช่วงนี้นะคะ อากาศมันเปลี่ยนแปลงบ่อยค่ะ